เอาละครับกราบสวัสดีครับผมมาพบกันแล้วนะครับสำหรับนิยายบทเคารพพรสวรรค์นะครับวันนี้จะเป็นตอนที่273ถึง175นะครับผมความเดิมตอนที่แล้วเผ่าพันธุ์มังกรได้กลับมาโลกสาสูญเพื่อที่มันจะสามารถมาตรวจสอบโลกของมนุษย์ได้แผนการพวกมันก็คือเก็บรวบรวมข้อมูลของโลกของมนุษย์เพื่อที่พวกมันจะสามารถยึดครองโลกของมนุษย์ได้แผนพวกมันก็คือสะกดจิตจักรพรรดิกูหลงและให้จักรพรรดิกูหลงนำสาสูญจักรพรรดิเผ่ามังกรเข้าไปในโลกของมนุษย์เพื่อหาข้อมูลและตอนนี้จักรพรรดิกูหลงก็ได้นำสาสูญจากจักรพรรดิเผ่ามังกรเข้ามาในทัพจงไหทันทีที่มันมาถึงในทัพจงไหมันก็สัมผัสได้ถึงเผ่ามังกรสายเลือดบริสุทธิ์มันคิดว่าเผ่ามังกรตนนั้นโดนมนุษย์จับตัวมามันจึงคิดที่จะเข้าไปช่วยแต่จริงๆแล้วเฉียวชีเวียงก็รู้การมาถึงของมันและแจ้งเรื่องนี้ให้แก่เย่เทียนทราบในทันทีเอาละครับมาดูกันต่อดีกว่าครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อนะครับผมณหอสวรรค์เย่เทียนได้รับคำบอกเล่าจากเฉียวชีเวียงนายท่านมีเผ่ามังกรที่นี่เมื่อได้ยินเย่เทียนก็ตกใจมากเผ่ามังกรเหรอเขาไปหาเฉียวเวียงพริบตาเฉียวเวียงเมื่อกี้นายบอกว่ามีเผ่ามังกรอยู่ที่นี่ขอรับนายท่านเมื่อคู่ข้าสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของเผ่ามังกรเขายังเป็นมังกรสายเลือดบริสุทธิ์แต่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์มังกรโลหิตกลิ่นอายของเขาแข็งแกร่งกว่าข้ามากควรจะเป็นเผ่าพันธุ์มังกรระดับจักรพรรดิเผ่ามังกรระดับจักรพรรดิเข้ามาในทัพจงไห่แล้วเย่เทียนสัมผัสได้ทันทีว่าเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นแล้วเขาไม่คิดว่าจะมีใครจับมังกรสายเลือดบริสุทธิ์ได้มันจะบังเอิญขนาดนั้นได้อย่างไงนอกจากนี้เผ่าพันธุ์มังกรแข็งแกร่งมากจู่ๆเผ่าพันธุ์มังกรก็ปรากฏตัวขึ้นเรื่องนี้แปลกเกินไปพรสวรรค์ในการคัดลอกพรสวรรค์ในการคัดลอกของเย่เทียนปกคลุมรัศมี100,000 เมตรและคัดกรองโดยเฉพาะผู้มีพรสวรรค์ในการเพาะระดับตะวันขึ้นไปเท่านั้นวินาทีนั้นมีเพียงเขาเฉียวเวียงเย่เอ๋อเย่อยู่และสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักเท่านั้นที่ปรากฏขึ้นบนจอเย่เทียนจดจ่อพรสวรรค์ของสิ่งมีชีวิตดังกล่าวทันทีประเภทมังกรดำพรสวรรค์ทางสายเลือดตะวันพรสวรรค์ด้านความแข็งแกร่งลึกลับพรสวรรค์ด้านความเร็วลึกลับปอง 80% พรสวรรค์ด้านการป้องกันลึกลับพรสวรรค์ด้านกรงเล็บแบบสูงสุดพรสวรรค์มากมายปรากฏขึ้นในสายตาของเย่เทียนมีพรสวรรค์ประมาณ10 อย่างแม้พรสวรรค์อื่นจะค่อนข้างธรรมดาแต่พรสวรรค์ด้านความแข็งแกร่งลึกลับและพรสวรรค์ด้านกรงเล็บแบบสูงสุดก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเผ่ามังกรระดับจักรพรรดิตนนี้ได้ทันใดนั้นเย่เทียนเปิดใช้ทักษะล่องหนเพื่อเข้าใกล้มังกรหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้พบกับเผ่าพันธุ์มังกรระดับจักรพรรดิเผ่ามังกรระดับจักรพรรดิที่เปลี่ยนแปลงสายเลือด10 ครั้ง จักรพรรดิกูหลงเมื่อเห็นหนึ่งคนหนึ่งมังกรอยู่ด้วยกันเย่เทียนก็ตระหนักได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติจริงๆผ่านการเปลี่ยนแปลงสายเลือดมา10 ครั้งได้มีพรสวรรค์กรงเล็บระดับสูงสุดเผ่าพันธุ์มังกรระดับจักรพรรดิตนนี้ต้องมีพลังต่อสู้ระดับจักรพรรดิโหราอย่างแน่นอนนอกจากนี้ยังไม่ใช่ระดับจักรพรรดิโหราทั่วไปอีกด้วยเผ่าพันธุ์มังกรระดับจักรพรรดิเช่นนี้จะถูกจักรพรรดิกูหลงจับตัวเป็นสัตว์เลี้ยงได้อย่างไร เขาจ้องมองที่จักรพรรดิกูหลงได้เห็นสายตาที่เหม่อลอยและความรู้สึกของจักรพรรดิกูหลง เขารู้ได้ทันทีว่านี่คือพรสวรรค์สะกดจิต เย่เทียนมีพรสวรรค์สะกดจิตระดับสูงสุดจึงแน่ใจว่าจักรพรรดิกูหลงนั้นกำลังถูกสะกดจิต นอกจากนี้ยังเป็นการสะกดจิตจากส่วนลึกของจิตใจ สามารถสะกดจิตจักรพรรดิกูหลงสู่ส่วนลึกจิตใจได้ นอกจากนี้ยังควบคุมเขาได้อย่างอิสระ ความสามารถสะกดจิตของฝ่ายตรงข้ามนั้นแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งยิ่งกว่าเราเสียอีก แน่นอนว่านี่ไม่ได้หมายความว่าพรสวรรค์สะกดจิตของอีกฝ่ายจะสูงกว่าระดับสูงสุด พรสวรรค์เกี่ยวข้องกับระดับการเพาะ หากอีกฝ่ายก็มีระดับการเพาะระดับที่สูงกว่า แม้แต่พรสวรรค์สะกดจิตระดับสูงก็สามารถสะกดจิตระดับจักรพรรดิได้ เย่เทียนไม่ได้ลงมือทันทีที่นี่คือท้องถนน หากลงมือโดยพลการไม่ส่งผลกระทบต่อคนอื่นได้ ดังนั้นเขาจึงแอบติดตามไป หลงเฟิงไม่มีพรสวรรค์มาครุทักษะร่องหน ดังนั้นเขาจึงไม่พบตัวตนของเย่เทียน ไม่นานหลงเฟิงและจักรพรรดิกูหลงก็มาถึงด้านหน้าหอสวรรค์ มันอยู่ในนั้น หลงเฟิงรู้สึกตัวและยืนยันได้ทันทีจักรพรรดิกูหลงที่นี่อะไรกัน มันเป็นหอสวรรค์กองกำลังของจักรพรรดิหมื่นสวรรค์จักรพรรดิหมื่นสวรรค์อาศัยที่นี่ โอ้จักรพรรดิหมื่นสวรรค์อยู่ที่นี่มันค่อนข้างยุ่งยากแล้ว แม้ว่าหลงเฟิงจะรู้ว่าตนเองนั้นแข็งแกร่ง เขาไม่ได้อ่อนแอไปกว่าจักรพรรดิหมื่นสวรรค์ แต่ภารกิจตอนนี้คือการสำรวจโลก หากต่อสู้กับมนุษย์เรื่องดึงดูดความสนใจของมนุษย์ที่แข็งแกร่งจักรพรรดิกูหลงจักรพรรดิหมื่นสวรรค์มีสัตว์เลี้ยงหรือไม่สัตว์อสูรที่มีหน้าตาเหมือนข้า มีว่ากันว่าเป็นสัตว์อสูรมังกรแต่ความแข็งของมันไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่นัก อสูรมังกรหรือฮ่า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 มันมองจักรพรรดิกูหลงอย่างดูแคลนแม้แต่เผ่ามังกรสายเลือดบริสุทธิ์ยังดูไม่ออก นั่นไม่ใช่อสูรมังกรแต่เป็นมังกรสายเลือดบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ทั้งสถานะและสายภาพแข็งแกร่งกว่าสัตว์อสูรมังกรไม่รู้ตั้งกี่เท่า ช่างเป็นมนุษย์ที่โง่เขลาจริงๆ แต่เดิมมันตั้งใจจะฆ่าเจ้านายของมังกรสายเลือดบริสุทธิ์เพื่อปลดปล่อยมัน แต่ตอนนี้มันต้องเปลี่ยนแผน เจ้านายของอีกฝ่ายก็คือจักรพรรดิหมื่นสวรรค์ ความแข็งแกร่งไม่ได้ไปกว่ามัน มันไม่อยากดึงดูดความสนใจโดยไม่จำเป็นทันใดนั้นสีหน้าของมันก็เปลี่ยนไป แย่แล้วข้าสามารถสัมผัสได้ถึงเผ่าพันธุ์มังกรสายเลือดบริสุทธิ์ได้ อีกฝ่ายก็สามารถสัมผัสถึงตัวตนของเขาได้ แล้วจักรพรรดิหมื่นสวรรค์มันกลัวว่าตัวตนของมันถูกเปิดเผยจักรพรรดิกูหลงเราต้องออกจากทัพจงไหทันทีพาข้าไปเร็วเข้า ขอรับทันใดนั้นหนึ่งคนหนึ่งมังกรรีบหลบออกจากทัพจงไหเย่เทียนเขารอบติดตามหลังไปอย่างเงียบๆหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ออกจากทัพจงไหมาถึงป่าแห่งหนึ่ง เมื่อบินต่ออีกสักครู่หลงเฟิงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกณตอนนี้พลังมิติก็ปรากฏขึ้นพื้นที่โดยรอบพลันถูกแช่แข็งหลงเฟิงสัมผัสได้ถึงพลังงานมิติที่ไหลทะลักเข้ามารอบด้านทันใดนั้นสีหน้าของมันก็เปลี่ยนไปไม่ดีแล้วมันรู้ว่ามีคนลงมือกับมันอีกทั้งพลังของผู้ลงมือนั้นน่าหวาดกลัวมากถึงที่สุดและทันทีที่ลงมือร่างกายของเย่เทียนก็ปรากฏขึ้นในระยะไกล หลงเฟิงกลับสู่ร่างเดิมร่างของมังกรขนาดใหญ่ที่ยาวนับพันเมตรเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงส่งผลกระทบต่อพื้นที่โดยรอบในขณะเดียวกันเย่เทียนก็ยื่นมือออกไปกรงเล็บมังกรฟ้ากรงเล็บมังกรยักษ์ปรากฏขึ้นภายใต้พรสวรรค์ด้านกำลังระดับพระเจ้าทักษะกรงเล็บมังกรฟ้าน่าหวาดกลัวถึงขีดสุดนี่เป็นพลังโจมตีที่เทียบเท่ากับจักรพรรดิแปดดาราเมื่อรู้สึกถึงกลิ่นอายน่าสยดสยองของกรงเล็บมังกรฟ้าหลงเฟิงก็รู้สึกสิ้นหวังทักษะกรงเล็บมังกรฟ้ามนุษย์ผู้นี้ทำได้อย่างไรนี่ความแข็งแกร่งของเขาอยู่ระดับจักรพรรดิแปดดารามันคาดเดาตัวตนของเย่เทียนได้นี่ควรจะเป็นจักรพรรดิหมื่นสวรรค์ตัวตนของมันถูกเปิดเผยแล้วและต้องเป็นมังกรสายเลือดบริสุทธิ์ตัวนั้นที่ทรยศมันจักรพรรดิหมื่นสวรรค์จึงสะกดรอยตามมันมาถึงที่นี่แต่มันไม่เคยคิดเลยว่าร่างของจักรพรรดิเย่เทียนนั้นจะไม่ใช่จักรพรรดิหกดาราแต่เป็นจักรพรรดิแปดดาราเจ้ากูหลงเจ้าบัดซบแม้แต่ข้อมูลคนที่แข็งแกร่งที่สุดในทัพตัวเองยังไม่รู้กลับบอกเราว่าจักรพรรดิหมื่นสวรรค์เป็นจักรพรรดิหกดาราระดับจักรพรรดิหกดาราจะปลดปล่อยพลังโจมตีที่น่ากลัวเช่นนี้ได้อย่างไรหลงเฟิงโกรธมากแต่ตอนนี้มันสายไปแล้วมันไม่มีโอกาสที่จะฆ่าจักรพรรดิกูหลงตุ้มกรงเล็บมังกรฟ้าขนาดใหญ่ฟาดใส่เผ่าพันธุ์มังกรกระเด็นออกไปในพริบตาเกิดเป็นคูน้ำที่ทอดยาวนับหมื่นเมตรในเวลานี้หลงเฟิงยังไม่ตายเพราะเย่เทียนดึงพลังส่วนหนึ่งกลับมาทันเวลาเขาไม่ต้องการจะฆ่าหลงเฟิงตอนนี้เย่เทียนก้าวเดินออกไปกลางอากาศเพียงไม่นานก็มาถึงที่หลงเฟิงอยู่จากนั้นเย่เทียนก็ชี้นิ้วไประหว่างคิ้วของจักรพรรดิกูหลงเขาใช้พรสวรรค์สะกดจิตแบบสูงสุดของเขาเพื่อช่วยเหลือจักรพรรดิกูหลงเพื่อปลดการสะกดจิตถ้ามังกรที่มีพรสวรรค์สะกดจิตอยู่ที่นี่เย่เทียนคงไม่สามารถยกเลิกการสะกดจิตนี้ได้แต่เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายไม่ได้อยู่ที่นี่เขาทิ้งเพียงพลังสะกดจิตไว้ในจิตวิญญาณของจักรพรรดิกูหลงมันจึงไม่ใช่เรื่องยากหลังจากนั้นไม่นานพลังสะกดจิตของจักรพรรดิกูหลงก็ถูกปลดออกมาจักรพรรดิกูหลงที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาเห็นเย่เทียนทันใดนั้นเขาก็รู้สึกแปลกใจจักรพรรดิเมืองสวรรค์เจ้ามาทำอะไรที่นี่จักรพรรดิกูหลงคุณลองคิดดูอีกทีสิว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนจักรพรรดิกูหลงมองไปรอบๆในที่สุดเขาก็ยืนยันตำแหน่งของเขานี่ไม่ใช่โลกสาสูญฉันจะกลับมาที่โลกได้ยังไงทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่องนี้เลยลองคิดดูอีกครั้งก่อนหน้านี้คุณเจอใครมาบ้างจักรพรรดิกูหลงคิดอีกครั้งทันใดนั้นเขาก็กล่าวออกมาด้วยความหวาดกลัวยอดฝีมือที่มีเขามังกรบนหัวฉันเจอเขาแล้วกำลังจะหนีจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้เลยมีเขามังกรบนหัวเผ่าพันธุ์มังกรรูปร่างมนุษย์หรือว่าจะเป็นมีโอกาสสูงจักรพรรดิกูหลงได้พบยอดฝีมือระดับพระเจ้าจากนั้นเขาก็ถูกสะกดจิตโดยอีกฝ่ายออกมาเย่เทียนดึงร่างของมังกรขนาดใหญ่ออกมาจากหลุมจากนั้นก็โยงร่างมังกรนั้นลงบนพื้นจักรพรรดิกูหลงเองก็เห็นมังกรแล้วเช่นกันแต่เขาไม่กล้าถามอะไรเขารู้ดีว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเขาไม่แน่ว่าเขาเองก็ก่อเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเขาจะกล้าถามได้อย่างไรมนุษย์เจ้าจะฆ่าข้าไม่ได้มิฉะนั้นท่านหลงเถิงและท่านหลงอ้าวคงไม่ปล่อยเจ้าไปแน่เย่เทียนขี้เกียจเกินกว่าจะเสียเวลากับหลงเฟิงเขาจึงเปิดใช้งานพรสวรรค์สะกดจิตในทันทีนี่มันจิตสำนึกของหลงเฟิงเริ่มจมดิ่งเขาตระหนักได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นเย่เทียนสามารถใช้ทักษะสะกดจิตได้ ไม่ข้าไม่สามารถปล่อยให้มนุษย์สะกดจิตได้หลงเฟิงกัดลิ้นตัวเองมันต้องการที่ต่อต้านพรสวรรค์สะกดจิตด้วยความเจ็บปวดแม้มันจะได้ผลเพียงเล็กน้อยแต่มันก็ไม่ช่วยอะไรมากนักไม่นานหลงเฟิงก็ไม่สามารถหยุดการสะกดจิตได้เมื่อเห็นว่าหลงเฟิงถูกสะกดจิตอย่างสมบูรณ์เย่เทียนจึงเริ่มถามแกชื่ออะไรหลงเฟิงบอกมาแกมาจากไหนและมีจุดประสงค์อะไรท่านหลงเถิงและท่านหลงอ้าวต้องการให้ข้าตรวจสอบโลกและสำรวจสถานการณ์ของโลกคร่าวๆพวกเขาคิดว่าโลกนี้มีค่ามากมันไม่ใช่สถานที่ทั่วไปและจากการตรวจสอบของข้าโลกนี้ควรจะเป็นดาวเคราะห์ระดับสูง100 ปีที่ผ่านมาน่าจะให้กำเนิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นมามากมายและเผ่ามังกรของเราต้องการสิ่งมหัศจรรย์เหล่านั้นดังนั้นพวกเราจึงให้ความสำคัญกับโลกใบนี้และต้องการที่ครอบครองโลกใบนี้ครอบครองโลกเหรอจักรพรรดิกูหลงที่อยู่ด้านข้างได้ยินดังนั้นทันใดนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีมังกรที่เคยได้ยินแต่ในตำนานต้องการจะบุกโลกแค่คิดก็น่ากลัวมากแล้วเผ่ามังกรเป็นเผ่าชั้นนำในบรรดาสัตว์สูรหรือที่รู้จักกันดีว่าเป็นเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์เผ่าพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้กลับจับตามองโลกเย่เทียนไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรเขาถามต่ออย่างใจเย็นใครคือหลงเถิงหลงอ้าวท่านหลงเถิงและท่านหลงอ้าวเป็นระดับพระเจ้าของเผ่าเราครั้งนี้พวกแกมากันกี่ตนมีเผ่ามังกรระดับพระเจ้า3ตนระดับจักรพรรดิอีก15ตนข้าเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์มังกรระดับจักรพรรดิระดับพระเจ้า3ตนเหรอในแง่ของความแข็งแกร่งเขารู้ดีว่าเขาไม่ใช่คู่มือของระดับพระเจ้าทั้ง3แม้ว่าเขาจะมีพรสวรรค์ระดับพระเจ้าแต่เขาก็ไม่สามารถรับมือกับพวกมันได้นอกเสียจากว่าเขาจะทะลวงผ่านไประดับพระเจ้าในตอนนี้มิฉะนั้นไม่มีทางที่เขาจะรับมือกับเผ่ามังกรระดับพระเจ้าทั้ง3ตนได้ทำไมมังกรระดับพระเจ้าทั้ง3ถึงไม่มาโลกด้วยตนเองแต่กลับส่งแกมาแทนเพราะท่านหลงเถิงและท่านหลงอ้าวไม่กล้าเข้ามายังโลกดาวเคราะห์ดวงนี้ค่อนข้างพิเศษมันแตกต่างจากดาวเคราะห์มนุษย์ทั่วไปโลกใบนี้ปฏิเสธตัวตนระดับพระเจ้าของโลกภายนอกเมื่อระดับพระเจ้าเข้าสู่โลกจะถูกบดขยี้โดยเจตจำนงของโลกและด้วยที่โลกใบนี้เป็นดาวเคราะห์ระดับสูงระดับพระเจ้าไม่สามารถต้านทานเจตจำนงของดาวเคราะห์ระดับสูงได้ดังนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าเข้ามานอกเสียจากว่าจะเป็นระดับพระเจ้าที่สามารถเลื่อนขั้นบนโลกจึงสามารถอยู่บนโลกได้ระดับพระเจ้าไม่สามารถเข้ามาโลกใบนี้ได้นี่เป็นครั้งแรกที่เย่เทียนรู้ความลับนี้ตอนนี้ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมกองกำลังภายนอกเหล่านั้นถึงไม่ส่งระดับพระเจ้าเข้ามาที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เองเขาแน่ใจว่ากองกำลังภายนอกเหล่านั้นต้องมีตัวตนระดับพระเจ้าอยู่และต้องมีมากกว่าหนึ่งคนนอกจากนี้กองกำลังภายนอกเหล่านั้นต้องมีประสงค์อื่นแอบแฝงอยู่ด้วยเพียงแต่เขาไม่รู้ในตอนนี้จากที่เขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับการฟื้นตัวของโลกก็เป็นสิ่งที่พวกมันทำแผนการของพวกมันต้องยิ่งใหญ่มากแน่ๆแน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาในตอนนี้ในเมื่อเขารู้ว่าระดับพระเจ้าภายนอกไม่สามารถเข้าสู่โลกได้เขาก็มีอะไรต้องกังวลในแง่ของความแข็งแกร่งเขามีพลังต่อสู้ระดับจักรพรรดิ8ดาราเป็นรองแค่จักรพรรดิ9ดาราเท่านั้นและด้วยวิธีการรักษาชีวิตมากมายของเขาแม้ว่าจะต้องพบกับจักรพรรดิ9ดาราเขาก็มีวิธีรักษาชีวิตตนเองแล้วเขาต้องกลัวอะไรอีกเย่เทียนยังคงถามต่อไป เขาถามถึงสถานการณ์และล่วงรู้ความลับมากมายจากปากของหลงเฟิงแม้แต่ความแข็งแกร่งของเผ่ามังกรก็ยังถามถึงแต่เห็นได้ชัดว่าสถานะของหลงเฟิงนั้นไม่ได้สูงมากนักแม้แต่ดินแดนของเผ่ามังกรยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดินแดนของเผ่ามังกรใหญ่แค่ไหนแต่หลงเฟิงบอกข้อมูลสำคัญมากมายแก่เย่เทียนเย่เทียนรู้ว่าแม้แต่หลงเทิงและหลงอ้าวที่เป็นตัวตนระดับพระเจ้าก็ไม่ได้มีฐานะสูงในเผ่ามังกรมันเป็นเพียงระดับสูงของเผ่ามังกรบนดาวเคราะห์มังกรเท่านั้นพวกมันมีหน้าที่รับผิดชอบกับการจัดการโลกสาสูรจึงถือโอกาสปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้และในดาวเคราะห์ที่เป็นอาณาเขตของมังกรเพียงดวงเดียวก็มีระดับพระเจ้าหลายสิบคนนี่แสดงให้เห็นถึงพลังของเผ่ามังกรพลังที่เผ่ามังกรแสดงออกมาทำให้เย่เทียนตกใจแต่จากปากของหลงเฟิงเขาก็ได้เรียนรู้ว่าความแข็งแกร่งโดยรวมของเผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นแข็งแกร่งกว่าเผ่าพันธุ์มังกรเสียอีกเพราะอาณาเขตของเผ่ามนุษย์มีขนาดใหญ่มากแม้พรสวรรค์ของแต่ละบุคคลจะไม่ดีนักแต่อาศัยจำนวนและสติปัญญาของมนุษย์จึงมีการพัฒนาจนแข็งแกร่งและมีตัวตนระดับพระเจ้าอยู่มากมายระดับพระเจ้าคือจุดเริ่มต้นของการโลดแล่นในกาแล็กซี่ส่วนระดับที่ต่ำกว่านั้นมีอำนาจเฉพาะในดาวเคราะห์บางดวงเท่านั้นจักรพรรดิกูหลงคุณไปก่อนเถอะผมจะจัดการกับเผ่ามังกรตัวนี้เองตกลงจักรพรรดิกูหลงรีบจากไปเขารู้ว่าเรื่องนี้มันใหญ่เกินกว่าที่เขาจะทำอะไรได้มันเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์มังกรระดับพระเจ้าพลังระดับนี้เขาไม่มีคุณสมบัติที่ช่วยอะไรได้แม้แต่เผ่าพันธุ์มังกรระดับจักรพรรดิยังแข็งแกร่งกว่าเขาหลายเท่าหลังจากที่จักรพรรดิกูหลงจากไปเย่เทียนก็เริ่มค้นหาวิธีจัดการเผ่าพันธุ์มังกรตัวนี้ฆ่ามันเหรอถ้าฆ่ามันซะมันจะไม่ดึงดูดความสนใจของศัตรูหรอกเหรอแล้วถ้าพวกมันเอาความโกรธมาลงกับมนุษย์ล่ะแม้ว่าเขาจะสั่งให้มนุษย์ถอนตัวจากโลกสาสูญได้ทันเวลาแต่ด้วยความแข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์มังกรการระดมกองกำลังระดับจักรพรรดิ7ดาราถึง8ดาราจำนวนมากเพื่อบุกโลกมันไม่ใช่เรื่องยากเลยด้วยความแข็งแกร่งปัจจุบันของทัพจงไห่ไม่มีทางจะสามารถต้านทานการโจมตีเช่นนี้ได้แม้ว่าจะเป็นตัวเขาเองก็ไม่สามารถหยุดพวกมันได้ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถฆ่าหลงเฟิงได้แต่เขาก็ไม่อยากปล่อยมันไปจริงสิหากบอกข่าวที่กำลังภายนอกเข้าสู่โลกให้แก่เผ่ามังกรไม่ใช่ว่าจะทำให้เผ่ามังกรหวั่นเกรงได้หรอกเหรอพวกมันอาจจะเกรงกลัวและทำอะไรอย่างระมัดระวังมากขึ้นนอกจากนี้เรายังสามารถขายข่าวของเผ่ามังกรให้กับหอเกียรติยศ หอเกียรติยศอาจจะเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้และด้วยวิธีนี้บางทีเขาอาจจะมองออกถึงจุดประสงค์ของกำลังภายนอกอาจจะกล่าวได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวในขณะที่กำลังเตรียมแผนทันใดนั้นเขาก็นึกถึงสีเสวียงดังนั้นเขาจึงเอ่ยถามหลงเฟิงอีกครั้งเจ้ารู้จักเผ่ามังกรโลหิตสงครามหรือไม่เผ่ามังกรโลหิตสงครามเหรอข้ารู้เผ่ามังกรโลหิตสงครามเป็นเผ่ามังกรที่แข็งแกร่งมากแต่เผ่าพันธุ์นี้มีพลังที่ท้าทายสวรรค์เกินไปพวกมันสามารถดูดซับพลังเลือดของเผ่ามังกรตัวอื่นได้และเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วดังนั้นเผ่ามังกรบางคนจึงคิดว่าพวกมันเป็นดาบสองคมเมื่อ10,000 ปีก่อนเผ่าพันธุ์มังกรหลายเผ่าจึงโจมตีเผ่าพันธุ์มังกรโลหิตและกำจัดเผ่าพันธุ์มังกรโลหิตไปจนหมดเย่เทียนเบิกตากว้างเดิมทีเขาคิดว่าเผ่าพันธุ์มังกรโลหิตมีฐานะสูงในเผ่าพันธุ์มังกรเขาไม่คาดคิดเลยว่าผลลัพธ์จะออกมาเช่นนี้หากเมื่อครู่มังกรดำตัวนี้เห็นเซียเวียงนั่นอาจจะเป็นเรื่องยุ่งยากมากหากตัวตนของเซียเวียงถูกเปิดเผย เราก็จำเป็นต้องฆ่ามันเพื่อปิดปาก เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอก ความสัมพันธ์ระหว่างเผ่ามังกรโลหิตและเผ่ามังกรนั้นไม่ดีเลย ในฐานะที่เสเวียงเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์มังกรโลหิต แน่นอนว่ามันต้องเป็นศัตรูกับเผ่ามังกร เขาที่เป็นเจ้านายเสเวียงไม่มีทางอยู่เฉยๆได้ หลับซะ หลงเฟิงกระแทกลงกับพื้นและหลับสนิท ทันใดนั้นเย่เทียนก็จากวางค่ายกลซ่อนเร้นไปใกล้ๆ และกลับไปที่ทัพจงไหเพียงลำพัง เขาไม่ได้รีบร้อนที่ประชุม แต่เลือกที่ติดต่อจักรพรรดิดาบหักแทน เขาต้องการติดต่อกับจักรพรรดิของหอเกียรติยศที่อยู่เบื้องหลังวิหารความรุ่งโรจน์ผ่านทางจักรพรรดิดาบหัก แจ้งให้คนของหอเกียรติยศทราบเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์มังกร เย่เทียนเองก็ไม่รู้ว่าจักรพรรดิดาบหักอยู่บนโลกหรือไม่ เขาอาจจะอยู่ในโลกแสนศูนย์หรืออาจจะเป็นโลกเซียนปฐพีแต่เขายังคงติดต่อผ่านโลกเสมือนจริงก่อน ไม่นานจักรพรรดิดาบหักก็ตอบกลับมาจักรพรรดิเมืองสวรรค์คุณติดต่อมาผมมีเรื่องอะไรหรือไม่ ไปเจอกันที่เมืองความรุ่งโรจน์ เมืองความรุ่งโรจน์ที่เย่เทียนพูดถึงนั้นเป็นเมืองในโลกเสมือนจริง นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่เดียวในโลกเสมือนจริงที่สามารถพบปะพูดคุยกันได้ เย่เทียนมาถึงเมืองแห่งความรุ่งโรจน์นัดพบกับจักรพรรดิดาบหักที่ภัตตาคาร ไม่นานพวกเขาก็เจอกันจักรพรรดิเมืองสวรรค์เกิดอะไรขึ้นมันเร่งด่วนมากเลยหรือ ผมอยากจะพบจักรพรรดิของหอคอยเกียรติยศ คุณช่วยติดต่อให้ผมได้ไหม อยากจะพบจักรพรรดิของหอเกียรติยศ เย่เทียนระดับจักรพรรดิของหอเกียรติยศนั้นลึกลับมาก และบางครั้งพวกเขาก็อยู่ในโลกเซียนปฐพี บางครั้งก็จากไป พวกเราไม่ค่อยเจอตัวพวกเขา ถ้ามีข้อตกลงที่น่าสนใจ เป็นเรื่องยากที่จะพบกับจักรพรรดิของหอคอยเกียรติยศ ทำไมคุณถึงอยากพบกับเขา หากมีกำลังภายนอกที่ไม่ใช่มนุษย์บุกเข้ามายังโลก เรื่องนี้สามารถดึงดูดความสนใจของหอเกียรติยศได้หรือไม่ อะไรนะจักรพรรดิดาบหักตกใจ กองกำลังภายนอกที่ไม่ใช่มนุษย์ เขารู้เย่เทียนไม่ได้หมายถึงสายสูญเหล่านั้น ถ้าพูดถึงสายสูญเหล่านั้น มันไม่จำเป็นต้องพบกับหอเกียรติยศ มีสายสูญจากดาวเคราะห์อื่นๆอยู่ทั่วแห่งบนโลก กองกำลังภายนอกที่ไม่ใช่มนุษย์ หากเป็นตามที่เย่เทียนพูด มันต้องเป็นกองกำลังที่เทียบได้กับขุมกำลังของหอเกียรติยศ หรืออาจจะแข็งแกร่งกว่าพวกเขาจักรพรรดิเมืองสวรรค์คุณช่วยพูดให้ชัดเจนหน่อยได้หรือไม่ มิฉะนั้นผมคงไม่สามารถรายงานเรื่องนี้ แต่ถ้าที่คุณพูดเป็นความจริง แน่นอนว่ามันต้องดึงดูดความสนใจของหอเกียรติยศอย่างแน่นอน โอเค งั้นผมจะพูดให้ชัดเจน ไม่นานมานี้ผมจับมังกรดำสายเลือดบริสุทธิ์ระดับจักรพรรดิได้ มันเป็นมังกรที่แท้จริง ไม่ใช่อสูรมังกร หลังจากเค้นข้อมูลจากปากของมังกรตนนี้ ผมได้รู้เรื่องหนึ่ง ในโลกสายสูญอีกฝั่งของระยะมิติระดับ5ดาว ใกล้กับฐานทัพจงไห มีเผ่ามังกรระดับจักรพรรดิอยู่10กว่าตน และทุกตนมีความแข็งแกร่งไม่ด้อยไปกว่าจักรพรรดิของรา ที่สำคัญคือมีมังกรระดับพระเจ้าถึง3ตน ความแข็งแกร่งของพวกมันแข็งแกร่งแท้จริง ในฐานะที่เป็นเผ่ามังกรระดับพระเจ้า แน่นอนฐานะพวกมันไม่ใช่มังกรธรรมดา ส่วนจุดประสงค์เผ่ามังกรนั้น พวกมันกำลังจับตาดูโลกของเราอยู่ เผ่ามังกรหรือสีหน้าของจักรพรรดิดาบหักเปลี่ยนไป เขารู้จักเผ่ามังกรมากกว่าเย่เทียนเล็กน้อย เพราะวิหารของโลกนั้นเป็นขุมกำลังของกิตยศ จึงรู้จักสาสูรเป็นอย่างดี เผ่ามังกรเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสาสูรเขาเข้าใจเรื่องนี้ดี เพราะความเข้าใจนี้จึงทำให้เขาหวาดกลัว มังกรจับตามองโลกนี่เป็นเรื่องใหญ่เกินไป จักรพรรดิเมืองสวรรค์ผมต้องรีบรายงานเรื่องนี้ ตกลงทั้งสองออฟไลน์ หลังจากที่จักรพรรดิดาบหักออฟไลน์เขาก็เข้าสู่โลกเซียนพีทันที จากนั้นก็ติดต่อเจ้าจิตมือขอดับจักรพรรดิเจราของวิหารความรุ่งโรจน์ไม่นานหลังจากนั้นหอกริยศก็รู้เรื่องราวของเผ่ามังกรณโลกเซียนปฐพีสำนักงานใหญ่ของหอกริยศในห้องที่ค่อนข้างมืดจักรพรรดิแห่งหอคอยเกียรติยศหลายคนกำลังหารือกับเรื่องของมังกรขอความคิดเห็นหน่อยมีข่าวมาจากโลกเผ่ามังกรค้นพบโลกแล้วและดูเหมือนว่าจะจ้องมาที่โลกอีกด้วยเผ่ามังกรเป็นเผ่าพันธุ์ที่รับมือได้ยากจริงๆพวกเราไม่สามารถคุ้มครองรอยแยกมิติได้รอยแยกมิติของโลกเชื่อมต่อกับดาวเคราะห์ศาสตร์ศูนย์ที่อยู่ภายใต้อำนาจของเผ่ามังกรตอนแรกฉันคิดว่าเผ่ามังกรไม่ได้สนใจโลกแต่ไม่คิดว่าสุดท้ายโลกจะดึงดูดความสนใจของพวกมันแล้วถ้าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมล่ะข่าวนี้ได้รับแจ้งมาจากจักรพรรดิเมืองสวรรค์ไม่น่าจะเป็นข่าวลวงเขาจะโกหกเรื่องนี้เพื่ออะไรเรื่องนี้เราควรจะส่งคนไปตรวจสอบให้ชัดเจนไม่ต้องสนว่ามันเป็นข่าวปลอมหรือไม่ปัญหาที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือเผ่ามังกรหากเผ่ามังกรกำลังจับตามองโลกจริงๆแล้วก็เราจะทำอย่างไรความแข็งแกร่งของหอเตยศเรานั้นเมื่อเทียบกับเผ่ามังกรแล้วเรายังเป็นขุมกำลังที่ไม่แข็งแกร่งมากนักแน่นอนว่าไม่สามารถต้านทานเผ่ามังกรได้เราไม่สามารถทำอะไรเผ่ามังกรได้แต่สิ่งที่เราต้องเผชิญนั้นไม่ใช่มังกรทั้งหมดเช่นเดียวกับเผ่ามังกรที่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดฉันเดาว่าอย่างมากคงเป็นเผ่าพันธุ์มังกรบนดาวเคราะห์ดวงหนึ่งด้วยขุมกำลัง10 กว่าตระกูลของเราพวกมันคงไม่สามารถสู้ได้บางทีพวกเราอาจจะชนะพวกมันได้ไม่จำเป็นต้องกลัวมากเกินไปคุณหมายถึงให้เราส่งคนไปตรวจสอบเหรอระดับพระเจ้าไม่สามารถเข้าสู่โลกได้มีเพียงแต่จักรพรรดิเท่านั้นที่สามารถเข้าอยู่ในโลกได้แต่10 กองกำลังของเราได้ทำข้อตกลงกันพวกเราไม่สามารถเดินทางไปยังโลกโดยพลการได้หอกริยศของเราไม่สามารถทำลายกฎนี้เราควรปรึกษากองกำลังอื่นๆตอนนี้เป็นกรณีพิเศษควรส่งคนไปตรวจสอบโลกงั้นก็ลองปรึกษากองกำลังอื่นๆแล้วกันเงาของจักรพรรดิหลายคนหายไปห้องที่มืดสลัวพลันเงียบงันลงอีกครั้งไม่นานจากนั้นกองกำลังภายนอกอื่นได้รับข่าวจากหอคอยเกียรติยศพวกเขาจึงส่งจักรพรรดิมาหารือกันที่หอเกียรติยศในที่สุดผลของการหารือของกองกำลัง10 กว่าตระกูลก็ออกมาพวกเขาตกลงที่ส่งจักรพรรดิไปตรวจสอบสถานการณ์แต่ห้ามส่งจักรพรรดิไปมากเกินไปหนึ่งกองกำลังสามารถส่งระดับจักรพรรดิไปได้แค่คนเดียวเท่านั้นและทั้งหมดก็ล้วนแต่เป็นจักรพรรดิที่แข็งแกร่งด้วยเหตุนี้ภารกิจนี้จึงไม่ยากนอกจากนี้พวกเขายังคงจำกัดว่าการไปโลกครั้งนี้ทำได้เพียงแค่ตรวจสอบเรื่องนี้เท่านั้นห้ามลงมือกับเรื่องอื่นไม่เช่นนั้นจะเป็นการละเมิดกฎของกองกำลังทั้งหมดไม่ถึงครึ่งวันรายชื่อจักรพรรดิที่เข้าสู่โลกหลักก็ได้รับการยืนยันณฐานทัพพิเศษจงไห่เย่เทียนกำลังรอคอยอยู่เงียบทันใดนั้นเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายจักรพรรดิที่แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิทั้งหมดนี้ออกมาจากอุปกรณ์ teleport เคลื่อนย้ายจักรพรรดิทุกคนล้วนแต่ทำลายขีดจำกัดร่างกายถึง10 ครั้งและไม่ได้แค่ทำลายขีดจำกัดร่างกาย10 ครั้งเท่านั้นแต่เกือบทุกคนทำลายขีดจำกัดของร่างกายไปมากถึง11 ครั้งคนที่แข็งแกร่งที่สุดทำลายขีดจำกัดร่างกายถึง13 ครั้งเย่เทียนใช้พรสวรรค์ในการคัดลอกตรวจสอบพรสวรรค์ของพวกเขาทันทีไม่นานเขาก็ยืนยันพลังต่อสู้ของพวกเขาผ่านข้อมูลพรสวรรค์คนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นจักรพรรดิเจราขึ้นไป นอกจากนี้หนึ่งในพวกเขายังมีจักรพรรดิแปรราอยู่ด้วย ไม่ต้องพูดอะไรอีก คนเหล่านี้ต้องไม่ใช่จักรพรรดิในโลกเซียนปฐพีแต่มาจากกองกำลังภายนอกเมื่อดาบจักรพรรดิจำนวนมากมาถึงทัพจงไหมันได้ดึงดูดความสนใจของขุมอำนาจมากมายในทัพจงไหทันทีจิตสำนึกดาบจักรพรรดิถูกปลดปล่อยออกมาดูเหมือนพวกเขาต้องการตรวจสอบสถานการณ์จิตสำนึกของเย่เทียนก็ใจออกไปแจ้งข้อมูลให้แก่ดาบจักรพรรดิคนอื่นพวกเขาเป็นเพื่อนผมพวกคุณไม่จำเป็นต้องกังวลหลังจากที่ยินเย่เทียนพูดจักรพรรดิคนอื่นก็ดึงจิตสำนึกพวกเขากลับไปทันทีทุกท่านกรุณาไปยังหอสวรรค์ก่อนเราจะหารือกันจิตสำนึกของเย่เทียนถูกส่งไปยังห้อง teleport เพื่อบอกกล่าวจักรพรรดิเหล่านั้นจักรพรรดิทั้ง10คนมองหน้ากันจากนั้นพวกเขาก็กลายเป็นลำแสงพุ่งไปยังหอสวรรค์ณห้องโถงรับแขกหอสวรรค์เย่เทียนได้พบกับจักรพรรดิ10กว่าคนเจ้าคือจักรพรรดิหมื่นสวรรค์ข้าได้ยินว่าเจ้าจับสายเลือดมังกรบริสุทธิ์ได้มันอยู่ที่ไหนกันอยู่นอกฐานงั้นพาพวกเราไปเย่เทียนยิ้มบางๆแต่เขานั้นยังนั่งอยู่กับที่ด้วยสีหน้าเรียบเฉยทุกท่านพวกคุณดูเหมือนจะหลงลืมอะไรบางอย่างที่นี่เป็นดินแดนของผมพวกคุณไม่คิดว่าควรสุภาพหน่อยหรือและปัญหาตอนนี้คนที่ควรกังวลก็คือพวกคุณไม่ใช่ผมซึ่งหมายความว่าคุณต้องการความช่วยเหลือจากผมแทนที่จะคิดว่าผมมาขอความช่วยเหลือจากคุณ มีความแข็งเพียงแค่นี้แต่น้ำเสียงยิงพยองไม่น้อยถ้าพวกเราไม่ช่วยเจ้าฐานทัพจงไห่จะสามารถป้องกันเผ่ามังกรระดับพระเจ้าได้อย่างนั้นหรือระดับพระเจ้าไม่สามารถเข้าสู่โลกได้เย่เทียนยิ้มสีหน้าจักรพรรดิทั้ง10เปลี่ยนไปพวกเขาไม่เคยเปิดเผยความลับนี้แต่เย่เทียนกลับรู้เห็นได้ชัดว่าเย่เทียนรู้เรื่องนี้จากเผ่ามังกรสายเลือดบริสุทธิ์เจ้าเป็นเพียงจักรพรรดิหกราแม้ว่าระดับพระเจ้าไม่สามารถเข้าสู่โลกได้แต่หากเผ่ามังกรส่งจักรพรรดิเจรามาเจ้าก็อยู่พวกมันไม่ได้จริงเหรอเย่เทียนหัวเราะดูเหมือนว่าข้อมูลพวกคุณจะไม่ถูกต้องนักตอนที่ผมเป็นจักรพรรดิหกราผมทำลายขีดจำกัดของร่างกายไปเพียง9ครั้งทันทีที่เขาพูดจบจักรพรรดิ10คนก็ต่างลุกขึ้นยืนพวกเขามองเห็นระดับการเพาะปัจจุบันของเย่เทียนชัดเจนเย่เทียนทำลายขีดจำกัดร่างกาย10ครั้งแล้วและเสร็จสิ้นในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หมายความว่าความแข็งเย่เทียนตอนนี้เหนือกว่าก่อนหน้านี้มากอย่างน้อยที่สุดเขาก็เป็นจักรพรรดิเจ็ดดาราได้คุณมีสิทธิ์จะพูดคุยกับพวกเราอย่างเท่าเทียมฉันขอโทษที่เสียมารยาทก่อนหน้านี้ผมชื่อหยวนกังมีฉายาว่าจักรพรรดิโพธิสัตว์สังกัดหอเกียรติยศอ้าวแล้วครับจบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่273ถึง275นะครับตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาดูกันต่อตอนหน้าดีกว่านะครับว่าโลกนี้จะเผชิญกับอะไรบ้างนะครับผม และเย่เทียนจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับเอาละครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้นะครับขอบคุณครับ